โอ้โห มันเสกไกลไปพี่ชาย อ่ะ มาอีกได้ไหม โอ้โห พี่บ้าว อุ้ยสวย สวย combo สวย ดอกนี้คูณไป800 บาท ไหลต่อที่360
สวัสดีค่ะ มาพบกับ Noah อีกแล้วนะ วันนี้ Noah มาอยู่ในเกม Wild Coaster นะ เป็นเกมจากค่าย PG หรือว่าเกมรถไฟเหาะนะ Noah พกทุนมาที่ 500 บาทนะ จะเดิน bet ไปที่ 20 บาทเลยนะวันนี้ auto ไปด้วยจ้า 30 หมุน ไม่เปิดเทอร์โบนะวันนี้ ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกันไหม แต่ปกติก็ชอบเปิดแหละ แต่วันนี้จะไม่เปิดนะ เกมนี้ชอบตรงว่า combo มันอย่างเงี้ย combo แบบ มันสามารถ combo ได้ตั้ง3รอบนะ144 บาทเบาๆ รางวัลก้อนโต 488 บาท โอ้โห มาไวเกิน มาไวเกินไปไหม ใจไม่ดีเลยนะ ถ้าเปิดเกมมาแล้วมันแตกอย่างเงี้ย โอ้โห ดอกนี้ก็วายไกลไปนิดนึง สวย ดอกนี้ 40 บาท วันนี้อยากเมาส์มอยไง ก็เลยแบบปล่อยให้เล่น auto ไป แต่ว่าจะ auto 1,000 ครั้งก็ไม่ไหวมั้ง กลัวเงินหมดนะ เงินเยอะเกิน พกมาตั้ง 500 นะ คนรวยๆแบบเราๆนะ นั่นแหละ โอนจนหลอนยอดถอนไม่มี งงมากแม่ โอ้โห คุยมาเนี่ย คือกำไรคือหายไปแล้วนะ เห็นปะ แบบพอเมาส์มอยกันนี่ก็คือเครดิตหายไปแล้วครึ่งหนึ่ง หัวจะปวด โอ้โห กำไรที่สะสมมา เกินไปไหม เบาๆ 64 บาท มันจ่ายตอนแรกแล้วไง ถ้าจะปิดคลิปตรงนี้ก็กลัวจะไม่ได้เมาส์มอยกันนะ scatter โอ้โห ผ่านไปแล้ว2ตัวปะเมื่อกี้อะ scatter มาอีกแล้วจ้า มาอีกแล้วจ้าจ้า จะลงให้กันไหมเอ่ย อย่าให้ได้กระชากนะ โอ้โห พอเลิกกระชาก เลิกนะ เลิกไม่ได้ก็เล่นแบบนี้แหละ นะ อ๋อ หรือว่าเราจะ bet หนักเกินไป แต่ตอนแรกเราก็แตกดีนะ เราบวกมาตั้ง1,000 กว่าบาท ตอนนี้เหลือ500นะ เพิ่มไปอีก30หมุนนะจ๊ะ อุตส่าห์ยัด bet หนักนะ ตอนแรกคือแจกดีไม่ไหว ปกติถ้าแบบแตกอย่างนี้นี่คือถอนแล้วไง แต่คืออันนี้คือแบบศักดิ์ศรีมันค้ำคอ ก็คือเรายังอัดคลิปอยู่นะ ยังไม่ได้เข้า feature สักอันเลย จะยอมแพ้ไม่ได้ ขอเข้า feature ก่อนนะ โอ้โห มาให้แบบนั้นแล้ว แต่ไม่จ่ายเฉยเลย อะไรเนี่ย ให้กินไปหลายหลายบาทแล้วนะ คายมาให้กันได้แล้ว คายกันมา232 บาท คายมาได้แล้วนะ เจ้ารถไฟเหาะ scatter มาแล้วจ้า โอ้โหที่นั่งเงียบนี่ไม่ใช่อะไรละลุ้นนะดูดิ จากกำไรนี่คือแห้งหายนะ โอ้โห แต่มีตัว combo โอ้โห โอ้โห มันเสกไกลไปพี่ชาย อ่ะ มาอีกได้ไหม โอ้โห พี่บ้าว อุ้ยสวย สวย combo สวย ดอกนี้คูณไปเลย800 บาท ไหลต่อพี่360เต็มแผงเมื่อกี้ 20 บาทสุดท้ายเบาๆ รางวัล super mega 1,980 บาท ไอเขาเรียกว่าอะไรอะวายมันเป็นทั้งแถวอะมาตั้ง2แถว แล้วมัน combo ได้ตั้ง3ครั้ง คุ้มมาก สวย โอ้โห หมุนสุดท้าย หมุนสุดท้ายไม่ได้อะไรเลย รางวัลรวมอยู่ที่ 2,060 บาท โอเคอยู่ มันปังปุอยู่นะ เต็มโอ้โห ดอกนี้540เลยเหรอ รางวัลก้อนโต562 บาท Noah ยังไม่ค่อย จำไม่ได้ ไม่ใช่ว่าไม่ค่อยรู้ จำไม่ได้ว่าตัวไหนแพงนะ ไม่แน่ใจอาจจะเป็นไอผู้ชายนั่งนั่นปะ เนี่ย นั่งรถไฟเหาะปะ น่าจะเป็นตัวแพงนะ รองลงมาน่าจะเป็นไอซุ้มนั่นอะใช่ไหม เออ ไม่รู้ละ มั่วไปหมดละ scatter จะลงดีๆ หรือว่าจะลงด้วยน้ำตานะ มาดิ เข้า feature 2รอบอะคะพี่ๆ ตอนแรกคือมาดี แล้วก็หายไป แล้วก็คือเข้าฟีเจอร์ก็คือแตกดี แสดงว่า เข้าฟีเจอร์แตกดีเหรอ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกับรอบนี้กันนะจ๊ะ โอ้โห เฮ้ย จะจ่ายให้6บาทเหรอ อ่ะ เพิ่มมาเป็น9บาท จะจ่ายให้9บาทเหรอ โอ้ โอ้ เฮ้ย เกินไป 3บาท แต่เมื่อกี้คือมาได้ข้างนอกมาอย่างนี้เหรอ มันเกินไปไหมอะ ทำไมเมื่อกี้มันบอกว่าได้9บาทแล้วยอดรัวได้3บาทเฉยงง เฮ้ยงงจริงอะเนี่ย โอ้โห ดูไม่ทันด้วยเพราะว่ามันกด เขาเรียกว่าอะไรออโต้ด้วย เราแบบดูนานไม่ได้ด้วย เฮ้ยงงอะ แต่ว่าเข้าฟีเจอร์คือน่าเกลียดมาก แสดงว่าไปต่อไม่น่าจะรอดแล้วนะ อย่างน้อยเราก็ได้กำไรมา 2,500 นะ เราเอาเข้ามาแค่ 500 บาท ใช่ไหม 500 บาท เออ โห ได้มา 3,000 ได้อยู่ ก็ลองไปเล่นกันได้นะสำหรับวายอะไรวะ รถไฟเหาะ roller coaster เหรอ ใช่ไหม นั่นแหละ ไม่รู้ว่างงไปหมดแล้วตอนนี้ ใครที่ลองไปเล่นแล้ว แล้ว มันเกิดบั๊กเหมือน Noah ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะ หรือว่าใครอยากให้ลองเล่นเกมไหน อยากให้ลองเล่นวิธีไหนก็ สามารถคอมเมนต์แนะนำมาได้เลยนะจ๊ะ หรือว่าใครที่อยากคุยกับ Noah ก็ add ไลน์มาได้เลยนะคะ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Noah หน่อยนะ แล้วมาเจอกันคลิปหน้าจ้า